สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผมทศพล ดำเนินผล แนะบทสวดคาถา เคล็ดลับแห่งธรรม วันนี้ผมมีพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกรูปหนึ่ง ท่านเป็นหนึ่งในพ่อแม่ครูอาจารย์แห่งภาคอีสาน ท่านเป็นพระป่ากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่มีข้อวัดปฏิบัติตามปฏิปทาพระป่า ท่านยังดำรงตนอย่างมั่นคง ในวัดปฏิบัติ ปฏิปทาของพระป่ากรรมฐาน พระเดชพระคุณท่านนี้คือหลวงพ่อคำบ่อ ฐิตปัญโญ พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแห่งวัดใหม่บ้านตาล อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร พระอริยสงฆ์ที่ควรค่าแก่การไปกราบไหว้นมัสการยิ่ง ท่านเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์แห่งภาคอีสาน อีกรูปหนึ่ง เป็นพระสุปฏิปันโน พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่ยังดำรงตนอย่างมั่นคงในข้อวัดปฏิบัติ ตามปฏิปทาของพระป่ากรรมฐาน สายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ถึงแม้ว่าหลวงพ่อคำบ่อ ฐิตปัญโญ จะมิได้มีโอกาสฝึกปฏิบัติภาวนา กับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตโดยตรง เนื่องจากหลวงปู่คำบ่อ ท่านอุปสมบทเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า แต่พระอาจารย์มั่น ท่านมรณภาพ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง แต่หลวงพ่อคำบ่อก็เป็นหนึ่งในผู้ที่อุปถากใกล้ชิด และอยู่ฝึกปฏิบัติภาวนากับศิษย์รุ่นใหญ่ๆ หลายๆรูปอาทิเช่น หลวงปู่ขาว อนารโย หลวงปู่แหวน สุจินโน หลวงปู่ตื้อ อาจลธรรมโม หลวงปู่เทศ เทศลังสี หลวงพ่อลีธรรมทโร เป็นต้น ปัจจุบันหลวงพ่อคำบ่อ ฐิตปัญโญ สิริอายุวัฒนมงคล เก้าสิบ ปี พรรษาที่ เจ็ดสิบ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องราว บันทึก ตำนาน ประวัติปฏิปทาของท่าน ยังคงเป็นที่สนใจอย่างมาก ของศิษยานุศิษย์ และสาธุชนทั่วไปอย่างมาก เรื่องราวของท่านจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ เชิญครับ หลวงพ่อคำบ่อ ฐิตปัญโญ ท่านเป็นหนึ่ง ในพ่อแม่ครูอาจารย์ สายพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต แห่งภาคอีสาน ที่ดำรงตนอย่างมั่นคง ในวัดปฏิบัติตามปฏิปทาพระป่ากรรมฐาน แห่งวัดใหม่บ้านตาล ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร แม้นหลวงพ่อคำบ่อ จะไม่ได้มีโอกาสอยู่ฝึกปฏิบัติภาวนา กับพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโต เนื่องด้วย หลวงพ่อคำบ่ออุปสมบทเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ภายหลังจากที่พระอาจารย์ใหญ่ มั่นดับขันไปแล้ว พระอาจารย์มั่นมรณภาพในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง แต่หลวงพ่อคำบ่อ ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่อุปถากใกล้ชิด และอยู่ฝึกปฏิบัติภาวนา กับศิษย์รุ่นใหญ่ ของพระอาจารย์มั่นหลายรูปด้วยกัน อาทิ หลวงปู่ขาวอนารโย หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ตื้ออาจลธัมโม หลวงปู่สิมพุทธาจาโร หลวงปู่หลุยจันทสาโล หลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่เทศเทศลังสี หลวงพ่อลีธรรมทโร ชีวประวัติของ หลวงพ่อคำบ่อนั้น ถูกบันทึกไว้เพียงแหล่งเดียว นั่นคือในหนังสือชีวประวัติ โดย หนังสือชีวประวัติเล่มนี้ ท่านเมตตาเขียนด้วยตัวเอง และอนุญาตให้ศิษยานุศิษย์จัดพิมพ์ขึ้นข้ามใบลาน ผ่านลานพระ โดยสรุปย่อและนำมาเผยแพร่โดยสังเขปดังนี้ หลวงพ่อคำบ่อมีนามเดิมว่าคำบ่อพ่วงศรี เกิดเมื่อวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่บ้านตาล ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เป็นบุตรคนโต ของครอบครัว โดยมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมด เจ็ดคน หลังจากศึกษาจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่แล้ว บิดามารดาก็ปรารถนา จะให้เด็กชายคำบ่อบวชเป็นสามเณร แต่ด้วยความที่ต้องการจะช่วยครอบครัวหาเลี้ยงชีพ เด็กชายคำบ่อ จึงขอทำงานช่วยบิดามารดาก่อน และจะบวชให้ในภายหลัง กระทั่งเดือนกุมภาพันธ์ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จึงได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ขณะที่มีอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี โดยคุณตาของหลวงพ่อคำบ่อ ได้พาไปมอบเป็นนาค ที่วัดตาลนิมิตร บ้านตาล ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ต่อมา นาคคำบ่อ ได้เดินทางไปช่วยสร้างพระอุโบสถ ที่วัดเจริญราษฎร์บำรุง บ้านไม้ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร และได้บวชเป็นสามเณร ณ วัดเจริญราษฎร์ ในเดือนมีนาคม ก่อนที่จะอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ในพระอุโบสถหลังใหม่ ที่ได้สร้างเสร็จลง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน โดยมีพระมหาเถื่อน อุชุกโล เป็นพระอุปัชฌาย์ พระลี ทิตธรรมโม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระโง่น สรโย เป็นพระอนุสาวนาจารย์ บวชเสร็จแล้วหลวงพ่อคำบ่อ ก็เดินทางกลับมาจำพรรษา ที่วัดตาลนิมิตร อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ช่วงเข้าพรรษาที่สอง จึงได้พบกับหลวงปู่อ่อนศรีฐานวโร ที่เดินทางมาที่วัด และได้ชวนให้ไปอยู่จำพรรษาด้วยกันที่จังหวัดอุบลราชธานี ก่อนจะเดินทางมาจำพรรษาที่วัดวิเวการาม ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ระหว่างที่จำพรรษาอยู่ที่ชลบุรี ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หลวงพ่อคำบ่อ ได้มีโอกาสเดินธุดงค์ไปยังภาคใต้ และได้มีโอกาสรับฟังคำสอน การปฏิบัติภาวนา จากพ่อแม่ครูอาจารย์หลายรูป โดยได้ไปพักอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี วัดอุทัยโพราม กับหลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม ก่อนจะไปอยู่กับหลวงปู่เหรียญ วรลาโภ ที่จังหวัดพังงา ท่านบันทึกไว้ว่า ในช่วงนั้นได้ป่วย เป็นไข้มาลาเรียอย่างหนัก แต่ใจก็ยิ่งเร่งความภาคเพียร ทำให้มีกำลังใจจนทำให้ปรากฏเห็น พระพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระสาวก เดินมาตามหาดทราย เกิดความปิติยินดีเป็นอันมาก ได้เห็นพระพุทธเจ้า ไม่ได้หลับ ไม่ได้นอน ไม่โกรธเกลียด ให้ใครทั้งนั้น ใจสบาย มีแต่อยากจะพูดธรรม ไม่มีเรื่องอะไรให้ใจกังวล รักษาตามมีตามได้ ข้อวัดปฏิบัติก็ไม่ขาดตกบกพร่องอะไร จนกระทั่งหายป่วย จากนั้นจึงได้มีโอกาสเข้ารับฟังโอวาทธรรม จากหลวงปู่เทศเทศลังสี ที่วัดไม้ขาว จังหวัดภูเก็ต ก่อนจะกลับมาจำพรรษาที่จังหวัดชลบุรี หลวงพ่อคำบ่อ จำพรรษาอยู่แถบภาคตะวันออกอยู่สี่ปี ท่านจึงออกวิเวก ขึ้นไปทางภาคเหนือ โดยการวิเวกภาคเหนือครั้งนี้ โดยหลวงพ่อคำบ่อ ได้มีโอกาสไปพักฟังโอวาทธรรม อุบายธรรม จากศิษย์รุ่นใหญ่ของพระอาจารย์มั่นหลายองค์ด้วยกันอาทิ หลวงปู่แหวน สุจินโน ท่านพ่อดีธรรมทโล หลวงปู่ตื้ออาจละธรรมโม หลวงปู่สิมพุทธาจาโร ท่านออกวิเวก ปฏิบัติภาวนาอยู่แถบภาคเหนือ อยู่นานกว่าสิบพรรษา ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง จนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก่อนจะกลับไปจำพรรษา ที่วัดใหม่บ้านตาล ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่าน การที่ออกวิเวกอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือ เป็นเวลานาน จึงมีประสบการณ์จากการปฏิบัติภาวนา ถูกบันทึกไว้ในชีวประวัติของหลวงพ่อคำบ่ออยู่หลายช่วงด้วยกัน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า พอออกพรรษาแล้ว ท่านจึงตัดสินใจลาครูบาอาจารย์ คืออาจารย์มหาสุด อาจารย์ทองสุข เดินทางไปหาสถานที่วิเวก ที่อำเภอเวียงป่าเป้า ในการนี้ก็ไปหาประสบการณ์จากสิ่งแวดล้อม ทดสอบตัวเองนั่นแหละ ก็ไปพักอยู่ที่แม่ขะจานนี้ ระยะหนึ่ง จึงเดินทางออกไปทางอำเภอวังเหนือ ไปพักแรมไปตามถ้ำที่ต่างๆ ที่มีหมู่บ้าน วัด ถ้ำบ้าง ไม่ใช่เดินทางวันเดียว จะถึงที่หมายปลายทาง คือไปหาที่วิเวก ก็ไปพักอยู่บ้านร้าง แต่บ้านไม่ได้ร้าง แต่อยู่เขตอำเภอวังเหนือ พอพักอยู่ที่นี่ก็ได้รับความสะดวกสบาย จากเจ้าอาวาส และศรัทธาญาติโยมพอสมควร พอได้กินข้าวกับเขา เมื่อถึงบ้านนี้ก็เดินทางต่อไปข้ามลำน้ำ ลำน้ำอันเดียวนี้มันไกลจากเทือกเขา ในปีพ.ศ. สองพั พันห้าร้อยสิบสอง เราได้กลับไปที่บ้านป่าเมี่ยง เหมือนเดิม ออกพรรษา จึงลงมาที่บ้านดงเย็น จัดงานศพหลวงปู่พรหมจิรปุญโญ เผาเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสาม ท่านมามรณภาพเรื่องท้องเสีย คืนเดียวเท่านั้นเอง ก่อนนั้นยังเทศให้ญาติโยมฟังอยู่เลย หลวงตาถามท่านว่า เป็นไงหลวงปู่ ท่านว่าเจ็บหมดตัว เป็นแค่คำพูดคำเดียวจนมรณภาพไป ตอนงานเผาศพ มีหลวงปู่ชอบฐานสโม มาเล่าเรื่องไปพม่าด้วยกันกับหลวงปู่พรหม แล้วมีฤาษีมาศรัทธาอุปถัมภ์บำรุงจนตลอดพรรษา ช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง นี้ เราได้ไปกราบนมัสการฟังธรรม จากครูบาอาจารย์รูปต่างๆ อาทิเช่น หลวงปู่สิม หลวงปู่ตื้อ หลวงปู่แหวน และอีกหลายรูป เป็นประจำไปไปมามาอยู่บริเวณนี้แหละ บางครั้งก็พักผ่อนอยู่กับท่านพอสมควรแก่เวลาแล้ว ก็ออกไปเที่ยววิเวกตามป่า ที่ครูบาอาจารย์แนะนำว่าที่นั่นดี ที่นี่ดี สงบสงัด สงบเย็น เสนาสนะสัปปายะ อาหารสัปปายะ พอเป็นได้ แต่ก็ไปกันไม่มาก โดยส่วนมากแค่สองสามองค์ เพราะมากกว่านั้นก็ไม่ไหว อาหารบิณฑบาตจะลำบาก วัดดอยแม่ปัง เราก็เคยไปพักอยู่กับหลวงปู่แหวนสุจินโน ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพัน ห้าร้อยสี่ ท่านอยู่องค์เดียวจนปีพศ สองพันห้าร้อยห้า หลวงปู่แหวนจึงขึ้นมาอยู่ ก็ไปไปมามาอยู่แถวนี้แหละ การสร้างวัดใหม่บ้านตาล ครั้งหนึ่ง หลวงปู่พรหมจิรปุญโญ ท่านได้ปรารภเองว่า ถ้าอยากได้วัดดี ก็ให้มาเอาวัดตรงนี้สิ ที่ป่าช้านี้ เราก็ว่าไม่มีบารมีหรอกหลวงปู่ มันบังเอิญจริงๆ โยมพ่อได้เข้ามาช่วยตั้งแต่เริ่มสร้างวัด ท่านมีเพื่อนที่เคยเป็นทหารด้วยกัน เขาให้เป็นนายสิบ แต่ลาออกจากทหารมีครอบครัวที่บ้านตาลนี้ มาอยู่เป็นเพื่อนกัน เพื่อดูข้อวัดปฏิบัติประมาณหนึ่งปีเศษ และสมัครใจบวชพร้อมกัน รู้สึกว่าท่านต้องการจะบวชมาก จึงอนุญาตให้ท่านบวชด้วยกันสององค์ ได้สร้างวัดนี้เรื่อยมา มีกุฏิหลายหลัง เป็นที่อาศัยของพระเณร ปีแรกที่จำพรรษาร่วมกันห้ารูป ได้พัฒนาวัดขึ้นจนสมบูรณ์ถูกต้องตามกฎหมาย จนเมื่อได้นสสามแล้ว ได้วงเล็บไว้ว่า เพื่อเป็นที่สร้างวัด ตั้งชื่อวัดตาลตามกฎหมาย แต่ชาวบ้านเรียกว่าวัดใหม่บ้านตาล สำหรับโยมพ่อเมื่อบวชเป็นพระภิกษุอยู่จำพรรษาร่วมกัน จนกระทั่งท่านอายุ แปดสิบ ปี จึงมรณภาพ นี่คือการสงเคราะห์ญาติ คือโยมบิดาได้เข้ามาล่มกาสาวพัสในพระพุทธศาสนา ท่านก็เป็นผู้หนึ่งที่มีความตั้งใจใฝ่อรรถะใฝ่ธรรมของพระพุทธเจ้า เอาจริงเอาจัง เอาเป็นเอาตาย ฝากชีวิตไว้ในพระพุทธศาสนา ตลอดมา โดยท่านได้ละสังขารเมื่อพรรษาที่ สิบสอง ปัจจุบัน หลวงพ่อคำบ่อ ฐิตปัญโญ เจริญอายุวัฒนมงคลครบ เก้าสิบ ปี พรรษา เจ็ดสิบ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านอยู่จำพรรษาที่วัดใหม่บ้านตาล ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสิบแปด เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน